ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ลบ
เจ๋งคืนนี้นอนไหนอะ
มึงนอนนี่เหรอไอ้เจ็บมึงนอนนี่เหรอ
ส่งไงวะเนี่ย
เร็วเดี๋ยวเรากูหาย
ไอ้นัทมึงไหวไหมไอ้นัท
ไหว
ไหวได้ป่ะไอ้นัท ไอ้นัทไหวเปล่าไหนสองนิ้วดิสองนิ้วดิ สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วเออสองนิ้วเออ ไอ้นัทไหวเปล่า
ไหวไหว
ไอ้นัทไหวเปล่าไอ้นัทไอ้นัทไหวเปล่า
หน้าดูเคิมๆนะ ไม่มองกล้องเลยนะ
ไอ้นัทมองกล้องหน่อยไอ้นัท ไอ้นัทมองกล้องหน่อยเออยิ้มสองนิ้วเออ เดินไปไอ้นัทเดินไป เลี้ยวขวาไอ้นัทเลี้ยวขวาไอ้นัทเลี้ยวขวา ไอ้นัทเลี้ยวขวาขวา ขวาเออเลี้ยวขวาขวา
โอ้ยเฮียป่าแล้ว เอ้ยกินเปล่า
ฮะ
อร่อยมาก
ไหนไหนไหน
อร่อยแล้วเว้ย
ไหนมึงเดินเดินไปหาลูกแอมดิ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำปะเอามึงเดินลงไปหาลูกแอมดิ ฮะ
เฮ้ยเฮียถ่ายรูป
หาลูกแอมลูกแอมลูกแอมไปดูดิ
เฮ้ยลงแอร์
ของจริงใช่ไหม
เฮ้ยอร่อยของกูอร่อย
อ่าอร่อยเออเออ
เออ